ลูกสาว สวัสดีค่ะ ลูกสาวคะ ปุ๊กลุก หนูชื่อปุ๊กลุกค่ะ ขออีกมือหนึ่ง ขออีกมือหนึ่ง <laughs> ไหน ขอสวัสดีค่ะ ขอมือหนึ่งได้ไหม <laughs> ขออีกมือหนึ่งได้ไหม มาเลย หนูชื่อปุ๊กลุกค่ะ ผู้ซื่อสัตย์ ลูกสาวคะ เอ้ย เคลิ้ม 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 สาวแก่ สาวแก่ ยุง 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 ยุงมากัด <laughs> ยุงกัดหนู บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ